ครัวกูเจ๋ง อี พี แรกเดี๋ยววันนี้จะมาทำเสือร้องไห้คอหมูย่างกับต้มแซ่บกระดูกอ่อนบอกแล้วว่าบ้านเจ๋งๆมีแต่ของเจ๋งๆอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันกินดีกว่ามีเสือร้องไห้อันนี้ซื้อเตรียมมาจากแมคโครเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้นี่คอหมูคอหมูนี่มันๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวรอย่างตรงนี้กำลังต้มกระดูกอ่อนอยู่เดี๋ยวเรามาต้มกระดูกอ่อนกันก่อนแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มหมักกันเนี่ยถามว่าเวลาหมักให้กินหมักใส่อะไรบ้างทำไมมันอร่อยจังเอ้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูเราใส่กันก่อนเลยน้ำตาลใส่ประมาณปึ๊บ อันนี้ผงชูรส อ่ะขนาดนี้ประมาณนี้แซ่บนัวนำผงชูรสนี่แหละ รสดีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้จะเป็นน้ำมันหอย ใส่ลงไป ขยำขยำเคล็ดลับความอร่อยนี่ผมจะบอกเลยว่ามันไม่ได้อยู่ที่การหมักไม่ได้อยู่ที่คนทำไม่ได้อยู่ที่เนื้อมันอยู่ที่เบียร์ อืมสดชื่น <laughs> เราหมักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มกระดูกอ่อนก่อนนะครับอ่ะอันนี้เอาพักไว้ก่อนส่วนเนื้อเนี่ยเราจะหมักคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลเนื้อเราจะใส่แค่ผงชูรสนิดนึงนิดเดียวพอรสดี แค่นี้เลย
เนื้อทำไมต้องหมักแค่นี้คะ
เอาให้มันได้รสชาติของเนื้อเพราะว่าเราเป็นคนรักเนื้อจริงๆนี่ปกติผมชอบมากไม่ว่าจะเป็นการดูดเนื้อนะครับเนื้อเราก็กิน <laughs> ไม่ใช่นะอ่ะมาต่อเนื้อใส่แค่นี้ก็พอเพราะว่าเนื้อเนี่ยเขามีความอร่อยของเขาอยู่แล้วนะครับผมเขาจะมีรสชาติความเป็นเนื้อของเขาอยู่แล้วส่วนน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกทีหนึ่งอันนี้พร้อมแล้วนะครับผมอันนี้พร้อมแล้วบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านนะครับผมอยู่หลังบ้านเลยวันหยุดไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรวันนี้มาทำกับข้าวให้กินมาทำกับข้าวให้ดูพอดีพี่สาวจะกลับกรุงเทพตอนนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยครบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเหลือเราไปเอากระดูกอ่อนไปเดี๋ยวเราไปเอากระดูกมา อันนี้เป็นกระดูกหมูที่เราต้มมาไว้แล้วเดี๋ยวเราเอามาปรุงรสนะครับผมมาปรุงรสเราเอาตะแกรงมาลองก่อนไหมที่รักนี่นะครับเดี๋ยวรอรอมันร้อนอันนี้คือไปต้มมาก่อนให้มันเปื่อยเปื่อยเปื่อยนะครับผมเอาไปตุ๋นมาแล้วรอบนึงเดี๋ยวตอนนี้จะเอามาต้มเอามาปรุงรสแล้วก็รอก่อนนะครับผมแล้วก็ยกเบียร์ ป้าครับน้ำจิ้มเนี่ยเราต้องใส่อะไรบ้างมันถึงจะแซ่บฮะน้ำจิ้มป่นๆนี่
ผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลเออ
เอานิดหน่อยน้ำตาลอ่า
รสดี
รสดีรสดีไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยเออ
นิดนึงอ้าวนิดนึงอ่า
นิดหน่อยตา
สูตรแบบขี้เมาเข้าครัวไงใช่ไหม
อ่า
แล้วนี่จะแต่งตัวไปรบอยู่ไหนเนี่ยมีลูกประคำกับหมวกรบ
ของขลังของหลวงปู่
ของขลัง น้ำมะขามเปียกนะครับผม
หน้ามะขามเปียกน้ำมะขามเปียก
อันนี้อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดใส่ลงไปเลยอ่าน้ำปลา
เออ ใส่น้ำจิ้มก็ใส่น้ำปลาด้วยอืม
ไม่ไม่ไม่ใส่ผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่แล้วแล้ว
อ่ะอะไรใส่น้ำปลานี่ใส่น้ำปลาน้ำปลาลงไป
เอ อ อ๋อน้ำน้ำซุป ละลายน้ำตาลละลาย
เอาน้ำซุปจากไหน
นี
นี่แหละน้ำซุป่เอออ๋อไม่
พริกป่นหน่อยนะพริกป่นหน่อย
เออน้ำ ข้าวคั่ว ดีให้เข้ากัน
อืม
อ่ามะนาวใส่ทีหลังปรุงให้เสร็จเรียบร้อยมะนาวทีหลัง
นี่ ครัวคุณพ่อเห็นไหม
อืม
พ่อมาคุมวันนี้ไม่กินมากเดี๋ยวจะใส่ต้นหอมลงไปอีกสักหน่อยนึง
น้ำต้นหอมผักชีฝรั่ง
เออ
สุดยอด ทำง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายๆอร่อย
เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะครับผมน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมครบเลยต่อไปอ่ะตอนนี้ก็นั่งรอนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเหลือแค่เราปรุงรสเสร็จก็พร้อมกินแล้วตอนนี้นะครับผมพร้อมรับประทานนะฮะนี่พอน้ำเริ่มเดือดนะเราก็เริ่มตักฟองออกสักหน่อยนึงร้อนได้ที่แล้วนะครับผมเป็นยังไงต้มกระดูกอ่อนครับต่อไปเราจะไปปรุงรสนี่นะครับผมซอสปรุงรสนะฮะ ใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป ผงชูรสผงนัวบ้านเฮ้านี่แหละเอาใส่ลงไปสองช้อน
โชว์
อ่ะน้ำตาลลงไปให้นิดหน่อยนี่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับผมแค่นี้ก็อร่อยแล้วเดี๋ยวเราจะชิมกันคนคนคนให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิงอืม อ่า เออ
ขนาดนั้นเลย
สุดยอด ข้าวคั่ว หนึ่งช้อน พริกป่นลงไปเลยคนคนคนนะครับผมสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเปื่อยมากนะเปื่อยมากๆแล้วเริ่มเปื่อยแล้วเคี้ยวกำลังกรุบเลยกระดูกอ่อนใบพายนะครับผมกับซี่โครงหมูนะเรียบร้อยครับผมต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่ บอกแล้วครับเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่นี่แก้วนี้แหละ สดชื่น เดี๋ยวจะเอาหมูลงแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นสะโพก อันนี้เป็นคอหมู ช้าๆ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมคอหมูย่างพร้อมแล้วนะจ๊ะอืม โอ้โหโคตรดีอะฮะ อืม
อือหือ อืม อือหือ
อันนี้เนื้อเสือร้องไห้นี่ ฟ้าฝนเริ่มไม่เป็นใจแล้วแต่กล้องดู โอ้โห
ฝนเริ่มมา
เออ เสร็จพอดีก็ อี พี แรกนะครับติดขัดตรงไหนขออภัยนี่
อ่ะต่อไปเสือเสือ ช่ำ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 ขอจองชิ้นนี้ก่อนเลยเนี่ย โอ
อืม
้ ไป นี่กินหนีคน